ปีนี้ใครได้ไปเที่ยวงานช้างกันบ้างหรือยังครับพี่น้องครับ วันนี้ผมว่างเว้นจากงานคอนเสิร์ต มาเลาะหาของกินที่งานช้างซะหน่อย พาน้องพลอยมาเดินเที่ยวด้วยนะครับวันนี้ครับ วันนี้เล็งร้านไว้เป็นพิเศษครับ ได้ข่าวว่าร้านเจ้าดังเจ้าแม่หอยนางรมกุ้งแช่น้ำปลา วันนี้มาที่งานช้างด้วย ผมพลาดทุกปีเลย ปีนี้ไม่พลาดครับ ว่างเว้นแล้วต้องมาจัดสักหน่อยครับ เดินมาจากประตูทางเข้าที่ 1 ได้ไม่กี่ร้อยเมตรก็เจอซะแล้วครับ ป้ายใหญ่เบ้อเร่อครับ ที่นี่ก็จะมีกุ้งย่างมันกุ้งด้วยนะครับ และกุ้งนี่บอกเลยว่าสดๆ โอ้โห เยอะเลยนะครับ น่ากินทั้งนั้นเลย อันนี้ก็จะเป็นกุ้งย่างมันกุ้งที่ก็เอามันกุ้งมาทา อันนี้ผมสอบถามเจ้าของร้านแล้วบอกว่าเมนูนี้เด็ดมากๆเลยนะครับ ในส่วนของเมนูที่ผมเล็งไว้วันนี้ก็จะเป็นนี่เลย กุ้งแช่น้ำปลา น้ำจิ้มซีฟู้ด และก็หอยนางรมสดๆ วันนี้ผมทนไม่ได้ก็เลยสั่งให้พี่เจ้าของร้านยำให้กินหน้าร้านก่อนเลยครับ ก่อนที่จะซื้อกลับบ้านต้องจัดสักหน่อยครับ ทางร้านก็จะมีสูตรของทางร้านอยู่แล้วนะครับ จะเป็นพริกเผาแล้วก็จะใส่ผสมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของทางร้าน แล้วก็นี่เลยครับ หอมเจียวหนักๆ แน่นๆ มีกระถินแหนมคู่กับยำหอยนางรม โอ้โห บอกเลยว่าถ้าใครเป็นสายนี้ไม่ควรพลาดครับพี่น้องครับ แล้วก็ที่แน่ๆ วันนี้ขออนุญาตยืนกินโชว์ตรงนี้เลยแล้วกันครับ อดใจไม่ได้แล้วครับ บอกเลยว่าแซ่บมากๆครับ ต้องซื้อเบิ้ลกลับบ้านไปจัดที่บ้านต่อครับพี่น้องครับ นี่เลยครับ ร้านที่ผมจ้องมาวันนี้ได้ของเพียบกลับบ้าน ซื้อกุ้งแช่น้ำปลาเสร็จก็ตรงกันข้ามครับ ก็จะมีร้านเกาลัดเจ้าดังอีกหนึ่งร้านครับ สิงขอนเกาลัดเยาวราชนะ ไม่ลืมที่จะแวะซื้อครับ นี่ครับมาถึงบ้านแล้วก็จัดซะเลยครับ กุ้งแช่น้ำปลาสดๆ โอ้โห ถ้าใครเป็นสายกุ้งแช่น้ำปลาก็จะรู้นะครับ ว่าเวลากุ้งสดๆ หรือเจ้าที่ทำกุ้งแช่น้ำปลาอร่อย กุ้งของเขานี่จะมีความกรอบและความสดมากๆ และกุ้งตัวใหญ่มากครับทุกคนครับ โดยเฉพาะเวลาเรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้โห สุดยอดจริงๆครับ แล้วก็ยำหอยนางรมก็สุดเด็ดเลยครับพี่น้อง โดยรวมแล้ววันนี้สุดยอดครับ ผมคุ้มที่ได้รอมานานครับกับร้านเจ้านี้ ใครที่อยากจะไปซื้อหรือจะเดินงานช้างอยากได้ของแกล้มกลับบ้าน ก็อย่าลืมแวะแล้วกันครับ ประตูทางเข้าที่ 1 เดินไปน่าจะประมาณ 300 เมตร โดยประมาณนะ ประมาณ 300 เมตร 400 เมตรนะครับ ร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ พี่น้องสังเกตป้ายดีๆแล้วกันนะครับ ปีนี้อย่าลืมไปเที่ยวงานกาชาดบ้านเรานะครับ ของกินเยอะแยะมากมาย วันปีนี้คนเยอะมากๆนะครับ น่าไปเที่ยวมากๆ ของกินก็เยอะ สำหรับสายกินสายแกล้มไม่ควรพลาด ฝากอีกหนึ่งร้านแล้วกันครับ ร้านเจ้าแม่หอยนางรมกุ้งแช่น้ำปลาเจ้าดังอีกหนึ่งร้าน ร้านเด็ดของผมครับผม